สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปา เปาวลีสะใภ้ป๋ากิ๊กเพิ่งได้รับรู้ความจริงก่อนมารู้ทีหลังทั้งครอบครัวรู้เห็นกันหมดคบหาดูใจกันมาหลายปีเข้าตามตรอกออกตามประตูในสายตาผู้ใหญ่ตลอดสำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมลกับแฟนหนุ่มเอิร์ธกานต์บุตรชายหัวแก้วหัวแหวนซูโม่กิ๊กจนได้แต่งงานท่ามกลางความยินดีของครอบครัวแต่ล่าสุดหลังแต่งงานได้เพียงสองปีทางด้านเปา เปาวลีเผยพฤติกรรมสามีเอิร์ธกานต์เนื่องจากมีปัญหากันเรื่องบนเตียงแทบทุกคืนเลยก็ว่าได้โดยทางด้านเปา เปาวลีตื่นทุกคืนเพิ่งมารู้หลังแต่งงานว่าตอนตีสามสามีจะมีพฤติกรรมแปลกๆนอนละเมอหนักมากหลังแต่งงานคืนแรกนอนละเมอวิ่งลงจากเตียงมีอยู่คืนหนึ่งสามีลุกมานั่งปลายเตียงนั่งหลับตาถามว่าทำอะไรเขาบอกกำลังคิดอยู่อีกคืนหนึ่งเขาก็วิ่งเข้าห้องน้ำไฟก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ออกมาถามว่าดูรูปที่เขาถ่ายไหมติดตามมากถามว่ารูปอะไรเขาบอกรูปเขียวหวานสิ่งที่เขาละเมอเป็นเรื่องการทำงานหมดเลยเป็นเยอะเขาตื่นมาจำอะไรไม่ได้ละเมอทำอะไรภรรยาก็มีบ่อยเล่าให้พ่อกิ๊กกับแม่อีทฟังบอกเป็นเรื่องปกติเป็นมาตั้งแต่สมัยคุณปู่แล้วคุณปู่ละเมอเดินกันสามรอบท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ